ความรักกับความลับ ตอนที่1แค่เพื่อนเท่านั้น บางครั้งการอยู่ข้างๆคนที่เรารัก ก็ไม่ใช่เพราะหวังว่าเขาจะหันกลับมา แต่อย่างน้อย เราก็อยากเป็นคนสุดท้ายที่เขามองหาเสมอ ฝนตกอีกแล้ว คิมกวาดสายตาออกไปนอกหน้าต่างห้องเรียนมหาวิทยาลัย เสียงฝนกระทบหลังคาดังปอบแปะเหมือนเสียงหัวใจเธอที่เต้นเบาๆทุกครั้งที่แอบมองใครบางคนที่นั่งอยู่ข้างๆ อาย เพื่อนสนิทของเธอ ตั้งแต่สมัยมัธยม พวกเธอรู้จักกันตั้งแต่ม.2 จากการถูกจับคู่ทำรายงานวิชาสังคม และนั่นคือจุดเริ่มต้นของมิตรภาพยาวนานกว่า 8 ปี แต่สำหรับขิมมันไม่ใช่แค่มิตรภาพ มันคือความรู้สึกที่ซ่อนอยู่หลังรอยยิ้ม หลังคำว่าเพื่อนสนิทและอยู่ใต้ความเงียบตลอดมา ขิมขิมดูนี่สิ เสียงของอายทำให้เธอสะดุ้งหลุดออกจากภวังค์หืม ขิมรีบตอบกลับ กลบเกลื่อนความรู้สึกที่เกือบหลุดลอยออกจากใจ เขาขอเราคบอายยื่นโทรศัพท์มาให้ดู ภาพในแชทเป็นข้อความจากชายคนหนึ่งที่เคยเห็นผ่านตามาบ้าง เป็นคนคณะเดียวกันแต่คนละสาขา เราคิดกับไอมากกว่าเพื่อนนะ ขอคบได้ไหม ข้อความในโทรศัพท์จากเขาคนนั้น คิมพยายามยิ้ม ไม่ให้ตัวเองแสดงความรู้สึกผิดหวังออกมาให้เห็น ก็ดีนี่ เขาดูเป็นคนนิสัยดี คิมว่าเราควรตอบว่าไงดี ไอถามตายายสาแบบที่ทำให้คิมอยากจะเอื้อมมือไปกอดแน่นๆแล้วบอกว่าอย่าเลย หันมามองเราบ้างสิ แต่แน่นอน คิมทำได้แค่ยิ้ม ก็ตอบตามใจเธอเลย ถ้าเธอรู้สึกดีกับเขา ก็ลองดู แต่เราก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน อายพูดแล้วถอนหายใจ เพราะที่ผ่านมาก็แย่หมดเลย คิมนิ่งไปเล็กน้อยรู้ดีว่าความรักของอายกับผู้ชายแต่ละคน มักจะจบลงด้วยน้ำตาเสมอ คืนหนึ่งที่เต็มไปด้วยคำถาม อายโทรมาหาคิมตอน 3 ทุ่มครึ่ง ขิม เราร้องไห้ เสียงสะอื้นทำให้ขิมไม่รอช้า เธอคว้ากุญแจรถแล้วขับตรงไปยังหอของอายทันที ฝนยังตกอยู่เหมือนเมื่อเช้า พอไปถึง อายเปิดประตูให้พร้อมตาแดงช้ำ เธอไม่พูดอะไรนอกจากโถมตัวกอดขิมแน่นแล้วร้องไห้ เขาบอกเราว่าเราไม่น่าสนใจเลย เขาชอบผู้หญิงที่เงียบเงียบเรียบร้อยกว่านี้ เขาบอกว่าเราเหมือนเด็ก เหมือนเพื่อนมากกว่าคนรัก ขิมกอดอายไว้แน่น รู้สึกโกรธแทนเพื่อนสุดหัวใจ แต่ยิ่งโกรธคนอื่น ขิมก็ยิ่งเกลียดตัวเอง ที่ทำได้แค่อยู่ตรงนี้ ในฐานะคนที่ไม่มีสิทธิ์ เขาไม่รู้หรอกว่าเธอน่ารักแค่ไหน ขิมกระซิบเบาๆในอ้อมกอด ขิม ขอบคุณนะที่อยู่ตรงนี้กับเราเสมอ เราไม่รู้จะอยู่ยังไงถ้าไม่มีเธอ คำพูดนั้นทำให้หัวใจขิมเต้นแรงจนแทบระเบิด แต่ก็เจ็บจนแทบบีบคอ เพราะมันคือคำพูดของเพื่อน ไม่ใช่คนรัก ย้อนกลับไปเมื่อสมัยม.ปลาย ขิมเคยมีโอกาสสารภาพกับอาย แต่เธอก็ไม่ทำ ในวันเกิดของอาย ขิมตั้งใจจะมอบของขวัญพิเศษ สมุดเล่มหนึ่งที่เธอเขียนบันทึกเรื่องราวของพวกเธอไว้ทั้งหมด พร้อมหน้าสุดท้ายที่เขียนว่า ไม่รู้ว่าความรู้สึกของเราจะเรียกว่ารักได้ไหม แต่เรารู้ว่าเราไม่อยากให้เธอเป็นของใคร นอกจากเรา แต่สุดท้าย ขิมก็ลบหน้าสุดท้ายนั้นออก ก่อนมอบสมุดไปแบบเรียบง่าย ขิมกลัวจะเสียเพื่อนคนเดียวที่สำคัญที่สุดในชีวิต ทุกครั้งที่อายมีแฟน ขิมจะหายไปเงียบๆราวกับรู้ว่าตัวเองไม่มีพื้นที่ตรงนั้น ขิมไม่เคยโกรธ ไม่เคยพูดอะไร แต่ทุกคืนเธอจะกลับบ้านด้วยใจที่หนักอึ้ง บางวันอายก็โทรมาหลังทะเลาะกับแฟน บางคืนอายก็ไลน์มาหา บอกว่าเขาไม่เข้าใจเราเลย และขิมก็จะอยู่ตรงนั้นเสมอ เธอเป็นผู้หญิงที่น่ารักที่สุดเท่าที่เรารู้จักนะอาย เราว่าเธอแค่ยังไม่เจอคนที่เห็นคุณค่าจริงๆเท่านั้นแหละ ขิมพูดอย่างจริงใจทุกครั้ง แม้จะรู้ว่าคนที่เหมาะสมที่สุดอาจเป็นเธอเอง แต่ก็ไม่มีโอกาสได้บอก ช่วงหนึ่งอายไม่มีแฟน ขิมรู้สึกเหมือนโลกกลับมาสว่าง พวกเธอไปเที่ยวด้วยกัน ไปดูหนัง เดินห้าง จับมือกันเวลาข้ามถนน นอนค้างด้วยกันในวันที่อายเบื่อห้องตัวเอง อายเคยพูดติดตนกว่า ถ้าไม่มีแฟนสักที เรามาอยู่ด้วยกันไหม ขิมหัวเราะ แต่หัวใจเธอจริงจัง แต่วันเวลานั้นก็สั้นเสมอ เพราะไม่นานนัก ผู้ชายอีกคนก็เข้ามา ขิมจึงกลับไปยืนข้างหลังอีกครั้ง เฝ้ามองรอยยิ้มที่เธอไม่ใช่คนสร้าง ขิมเคยเขียนจดหมายฉบับหนึ่งในคืนที่ร้องไห้หนักที่สุด เป็นคืนที่ไอบอกว่าแฟนเธอขอแต่งงาน แม้สุดท้ายมันจะเป็นแค่การล้อเล่นของอีกฝ่ายก็ตาม อาย เรารักเธอ เรารู้ว่าเธอไม่รู้ เราก็ไม่เคยกล้าพอจะบอก แต่เราหวังว่าในสักวันหนึ่ง เธอจะรู้ว่ามีคนที่รักเธอมากกว่าใครในโลก และไม่คิดจะทำให้เธอร้องไห้แม้แต่วินาทีเดียว ขิมไม่เคยส่งจดหมายนั้น เธอพับมันไว้ในสมุดไดอารี่ แล้วเก็บในกล่องไม้เล็กๆใต้เตียง กล่องที่ไม่มีใครเคยเปิด เหมือนหัวใจของเธอที่ไม่มีใครเคยเห็นจริงๆ ตอนนี้ไอหลับไปแล้วบนโซฟาในห้องขิม ขิมนั่งอยู่ใกล้ๆสะกดความรู้สึกทุกอย่างไว้ในใจ เธอลูบผมเพื่อนเบาๆก่อนจะกระซิบ อาย รู้ไหมว่าเราเคยรักเธอมาตลอด ไม่มีเสียงตอบ มีเพียงลมหายใจสม่ำเสมอของอายที่หลับไหลอยู่ในฝัน แต่ขิมไม่เป็นไร เธอไม่ได้พูดเพื่อให้ใครได้ยิน แค่พูดเพื่อบอกหัวใจตัวเองว่าเธอกล้าพอแล้ว ติดตามเรื่องราวของขิมกับอายต่อได้ใน ความรักกับความลับ ตอนที่2